ก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะคร่าวๆนะครับ รอก Viva castpro นะครับเบอร์ 6000 หมุนซ้ายนะฮะ สีม่วงนะครับตัวนี้ สีม่วง ก็รายละเอียดข้างกล่องก็เป็น ลูกปืนวันเวย์เนาะ อันนี้อะไรมั่งก็อ่านไม่ออกแต่น่าจะเป็น spool น่าจะเป็นโลหะครับโลหะลอยหรือเปล่า ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัว เบอร์ 6000 เนาะหมุนซ้าย อัตราทดอยู่ที่ 4.2 ต่อ 1 นะครับ ส่วนสายนะครับ 16 ปอนด์ได้ 250 เมตรนะ20 ปอนด์ได้ 210 เมตร เป็นมิลลิเมตรนะครับ 0.35 นะหน้าตัด 0.35 ได้ 320 นะครับหน้าตัด 0.40 ได้ 250 นะครับตัวนี้เป็น 7 บอลบวก 1 นะครับ 1เนาะตัวนี้ ผมได้ใส่สายไปแล้วเนาะ ใส่สายไปแล้วแต่ยังไม่ได้ไปลองนะครับ Viva castpro 6000 LC นะครับ สีม่วงครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะสีโอเคมากเลย สวยเนียนมากเลย ข้างในนะครับก็จะแถม เป็น ถุงผ้านะครับ ไว้ใส่รอก แถมถุงผ้ามาด้วยเนาะไว้ใส่รอก ตัวนี้ผมใส่สายเป็น40 ปอนด์เนาะ40 ปอนด์ผมวันนี้ไม่ได้มาผ่ารอกนะครับเพราะว่าไม่เคยแกะสักที ก็ได้มาลองรีวิวคร่าวๆเนาะให้เพื่อนๆนักตกปลาที่สนใจเนาะ ตัวนี้หนอบสวยนะครับ แต่ผมว่าจะเปลี่ยนหนอบอยู่นะเปลี่ยนไปใส่ หนอบแขนเดียวเนาะหนอบใหญ่ๆหน่อยตัวนี้ก็ไปใส่หยดน้ำ สวยเนาะ สวยอยู่นะครับ ปูนเป็นน่าจะโลหะหมดเลยนะครับ ลองฟังเสียงนะครับ เสียงก็เสียงดังฟังชัดนะครับข้างในน่าจะเป็นคลิกเสียงนะไม่ใช่เขาควาย คลิกเสียง โดยรวมก็ถือว่าโอเคเนาะราคา900 กว่าบาท เดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็จะไปลองตีบ่อเนาะว่ามันจะ โอเคไหมตีลื่นตีไกลไหมนะครับ วันนี้ปรับหน่วงสองข้างครับได้ทั้งข้างขวาและข้างซ้ายเนาะ สีสันสวยดีครับ เบอร์ 6000ถ้ามันจะมีเบอร์ 5000 ด้วยนะเบอร์ 5000 นี่ หน้าตัดมันจะแคบนิดนึงมันจะแคบกว่าตัวนี้นะครับแล้วก็จะเล็กกว่านี้นิดนึง ส่วนตัวนี้เป็นเบอร์ 6000 เบอร์ 6000 ครับน่าจะกว้างเนาะ น่าจะกว้างตัวใหญ่ๆกว่านิดนึงนะครับเท่าที่สอบถามทางร้านเนาะ ในราคา900กว่าบาท โอเคครับ ฝากนะกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ก็รีวิวคร่าวๆแค่นี้เนาะ ขอบคุณครับ